สวัสดีจ้าวันนี้ยุรี ชาแนลจะพามาตำปลาแผ่นอีกเนาะของแม่เพี้ยนเราฝากมาอีกแล้วนี่เด้อปลาแผ่นเฮาทอดแล้ว ทอดแล้วเฮาก็มาตำนี่มื้อนี้เฮาสิมาตำใส่นี่เด้อ นี่ น้ำพริกข่านะครับ นี่น้ำพริกข่าของน้องเกมขอบขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องเกมที่ฝากมาให้ชิมนี่เดี๋ยวเฮาก็สิตำใส่ผสมกันเนาะเดี๋ยวเฮาแกะเบิ่งน้ำพริกข่าเพิ่นก่อนเนาะ ปึ๊บนี่เห็นบ่ หอมหอมเด้อแต่ว่า อ่าดมเบิ่ง หอม เพิ่นใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่หยังครบแล้วเนาะเฮาก็บ่ต้อง เอาพวกนั้นมาตำใส่อีกเฮาก็ตำแค่นี้ นี่ตำแค่ปลาให้มันแหลกเนาะ เฮาก็เอาลงอีก ปึ๊บ นี่ ตำให้มันละเอียดเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็ตำให้มันละเอียดเนาะ อ่าอันนี้แผ่นสุดท้ายจ้า ตำให้มันละเอียด น้ำปลาเฮาอยู่ใส่เนาะ นี่ เฮาก็ตักพริก พริกข่าของอันเกมมี่เด้อจ้าใครสนใจก็สั่งได้เด้อนี่เด้อนี่เบอร์โทรเพิ่นเด้อนี่ เด้อจ้า ตำใส่หยังก็แซ่บจ้า ปึ๊บ มักเผ็ดกับมักมักเผ็ดก็ใส่หลายมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อแต่ว่า ก็มักเผ็ดแน่นิดนึงเนาะ เฮาก็คนคนคน เฮาก็ตำใส่กัน นี่เฮาก็ตำใส่กันเนาะให้มันละเอียด อ้าวเรียบร้อยเฮาก็วางสากก่อน เฮาก็มาคนเนาะมาคน คนให้มันเข้ากัน เฮาซิมมันก่อน อืม เฮาต้องใส่เนี่ยคันเฮามักเผ็ดอีกเฮาก็ใส่อีก มันจะได้พอดีเนาะ อันกินกับลวกผักกินกับหยังได้เด้อจ้านี่ คันไผมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวนำได้เด้อ แต่ข้อยบ่ค่อยมักปานใด นี่เสร็จแล้วจ้า มื้อนี้เฮาก็สิตำไปฝาก ยายอ้วนเนาะ แม่ธนชัยนี่ ไปเพิ่นกินเนาะ เดี๋ยวหากระปุกใส่เพิ่นก่อน นี่เฮาตำเสร็จแล้วบ่ต้องใส่หยังอีกเลยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันแซ่บแล้วเนาะ นี่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ อ่ามื้อนี้เขาก็มีไปฝากเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ น้ำพริกปลาแผ่น ส่วนนี้นี่ก็เป็นน้ำพริก ปลาแก้วทอดจ้ะ นี่ตำใส่ข่า นี่ ตำใส่น้ำพริกข่านะคะ นี่อร่อยแซ่บเวอร์ใครสนใจสั่งได้เด้อจ้า นี่เบอร์โทรเด้อจ้า กระปุกแค่ห้าสิบบาทหนึ่งบ่แพงดอก นี่เฮาก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ปลาแก้วที่เฮาทอด นี่ปลาแก้วที่เฮาทอดเนาะ ทอดแล้วก็มาตำ นี่มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ แต่ว่ามันแซ่บ แล้วตัวนี้ก็เป็นปลาแผ่นที่เฮา ตำเมื่อกี้นี่เนาะ อ้าว อันนี้เสร็จสมบูรณ์ปั๊บ เดี๋ยวเฮาสิตักปลาแก้วใส่ถุง แล้วก็แพ็คให้เพิ่นก่อนเด้อ แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย